ถ้าคุณไม่อยากเหมือนใครบนท้องถนน ต้องคันนี้ครับ ที่สุดของความสปอร์ตพรีเมียม Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สองพันยี่สิบสอง จด สองพันยี่สิบสาม ครับ โดดเด่นสะกดทุกสายตาด้วยสีแดง Passion Red ตัดกับหลังคาดำ และชุดแต่งสีดำเงารอบคัน เอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Elite เท่านั้นครับ ภายในหรูหราด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล ขัวเล่ สะท้อนรสนิยมที่แตกต่าง มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะ พาคุณลุยได้ทุกอุปสรรคครับ รถปีใหม่ ไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตร แต่ราคาประหยัดกว่าออกป้ายแดงไปหลายแสนบาท วันนี้ผมเสนอขายเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้น หมื่นแปดพัน กว่าบาท แลกกับสมรรถนะตัวท็อปสุด และรูปลักษณ์ที่เท่ที่สุดแบบนี้ คุ้มค่ามากครับ เราแถมวารันตี ห้า ปี ดูแลกันยาวๆ ใครหาตัวจบ สีหายากแบบนี้ ทักไลน์มาคุยกับผมด่วนเลยครับ